อันนี้จะเป็นผลเทสเอ่อหนึ่งนาที ติดต่อกันสามครั้ง เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า อุณหภูมิที่มีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดี ทำงานเป็นเช่นไรนะครับผม หนึ่งนาทีขาขึ้นนะครับผม สตาร์ทหนึ่งนาทีสามครั้งติดต่อกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง อันนี้อยู่ที่สามสิบแปดองศา เนี่ยแหละครับผมอุณหภูมิที่ถ่ายเท ที่มีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีเขาต้องทะลุเพดานแบบเนี้ย ดูนะครับผม ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีการถ่ายเทและมีการระบายความร้อนที่ดีนะครับผมเขาจะทะลุเพดานทะลุเพดานหมายถึงยังไงนะครับผมคือว่าเขาจะทะลุ ทะลุไปจากอุณหภูมิที่เขาคงที่เขาเรียกว่าทะลุเพดาน แสดงว่ามีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมเพื่อนๆเห็นป่ะครับผม เขาขึ้นไปแล้วเขาจะหยักลงมาอีกทีหนึ่งแต่คือว่า ขึ้นไปสูงสุด ของอุณหภูมิที่คงที่แล้วอ่ะเขาขึ้นไปสูงสุดของอุณหภูมิที่คงที่แล้วนะครับผมอย่างเขาอยู่ตอนนี้เขาอยู่ที่หกสิบหกแต่เขาทะลุเพดานก็คือว่าเลยหกสิบหกขึ้นไปอีก แล้วก็อุณหภูมิของเขาจะนิ่งมากถ้ามีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดี อุณหภูมิเขาจะนิ่งอันนี้ลงมาแล้วและขาลงนะครับผมถ้ามีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีเขาจะลงมาเร็ว ลงมาไม่มีขยัก เดี๋ยวผมจะเทสติดต่อกันอีกหนึ่งนาทีนะครับผม และดูว่าจะขึ้นแบบนี้อีกหรือไม่นะครับผมขาขึ้นขาลงอ่ะเขาลงมาไม่เหมือนกับขาขึ้นก็เพราะว่า น้ำเขายัง ยังร้อนอยู่นะครับผมเพราะเขาเป็นระบบน้ำตอนเดียวเขาจะลงมาเท่านี้แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือว่าเราเอาขาลงครั้งแรกนะครับผมเขาต้องทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้ จะกี่องศาก็แล้วแต่แต่ขอให้ทิ้งดิ่งมาในทีเดียวคือการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีและมีการระบายความร้อนที่ดีนะครับผมและก็ขออธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผม เนี่ยนะครับผม เห็นไหมครับผมกราฟเขาจะขึ้นทีเดียวเลย ไอ้อย่างนี้ก็ทะลุไอ้นี้ไอ้อย่างนี้มันทะลุเพดานแต่ขึ้นสองจังหวะอันเนี้ย burn ทีแรกเลยนะครับผมตอนเปิดเครื่องอันเนี้ยสามนาที เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดความแตกต่างที่มันมีอุณหภูมิอ่ะก็จะทำให้ขึ้นสองขยักแบบนี้นะครับผมเพราะหัว จี พี ยู พอเวลาที่ร้อนแล้วไปเจอกับน้ำเย็นเลยอ่ะ มันจะสะดุ้งพอสะดุ้งแล้วมามามามันมันจะเริ่มปรับตัว ไอ้ตรงขยักเนี่ยมันจะเริ่มปรับตัวเข้าหากันระหว่างเอ่อน้ำเย็นกับหัว จี พี ยู ที่มันร้อนก็คือว่ามันก็จะขึ้นต่ออีกเที่ยวหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคืออุณหภูมิที่คงที่นะครับผม เนี่ย แล้วคืออันเนี้ยเป็นจังหวะเห็นไหม อันเนี้ยขึ้นทะลุเพดานเลย ทะลุเพดานก็คือว่าเขาทะลุจากอุณหภูมิที่คงที่นะครับผม เพื่อนๆเห็นยอดที่มันแหลมนี่ไหมครับผม เดี๋ยวผมขยายอีกหน่อย เห็นไหมครับผม มันทะลุเพดานแบบเนี้ยทะลุเพดาน อันนี้ก็ทะลุเพดาน แต่คือว่าเป็นจังหวะสอง แต่อันเนี้ยจังหวะเดียวเลย มันต้อง balance กับน้ำมันเลยอธิบายยากนะช่วงขาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปจะเป็นสองจังหวะก็ได้ อย่างเงี้ย เขายังทะลุเพดานอยู่ เห็นมีติ่งตรงนี้ไหมครับผม แต่ถ้าเมื่อไรที่เรา burn แล้วมันมาช่วงแบบ slope โค้งตรงเนี้ย ถ้า burn ทีแรกนะครับผม แล้วอุณหภูมิที่มันโค้งตรงเนี้ย โค้งช่วงหัวมุมที่จะไปต่อกับอุณหภูมิคงที่อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันโค้งอ่ะ มันเป็นรูปโค้งๆอ่ะ แสดงว่ามีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีปานกลางนะครับผม เดี๋ยวผมจะ burn ห้านาทีและลากให้ดูนะครับผม ในครั้งเดียว และตอนนี้อุณหภูมิก็ลงไปที่ สามสิบหก องศา และอุณหภูมิณจุด test อยู่ที่ สามสิบสองจุดสอง องศา เนี่ยนะครับผม สามสิบสองจุดสอง องศาความชื้นสัมผัสอยู่ที่ หกสิบหก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะ burn ห้านาทีเลยนะครับผม อันนี้ จบแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะ burn ห้านาทีให้ดู เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้มาใหม่ เอาตั้ง เอ่อ power max เดี๋ยวเอาขึ้นไปหน่อย เอาอันนี้จัดให้มันสวยหน่อย เนี่ยนะครับผม เพราะผม burn ตกสิบรอบแล้วนะครับผม แล้วอุณหภูมิเขาลงเร็ว หม้อน้ำมีการระบายความร้อนที่ดีนะครับผม อุณหภูมิก็ลงเร็ว burn ห้านาทีเลยนะครับผม และดูที่อุณหภูมิคงที่นะครับผม ถ้าดูตรงนี้ไม่เห็นเราก็ดูที่ตัวนี้ก็ได้นะครับผม ห้านาที มาดูกัน ว่าอุณหภูมิคงที่เขาจะเป็นเช่นไรนะครับผม การถ่ายเทที่ดีและมีการระบายความร้อนที่ดีชี้ขาดกันตรงที่อุณหภูมิคงที่นะครับผม ถ้าอุณหภูมิของเขาคงที่เท่าไหร่นิ่งเท่าไหร่ไม่ขยับไม่แฝงไปมา แสดงว่ามีการถ่ายเทแล้วมีการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับผม ผมทดสอบหลายรอบแล้ว ชี้ขาดกันตรงที่อุณหภูมิคงที่แน่นอนที่สุด อุณหภูมิขาขึ้นกับขาลง มันเป็นจังหวะที่เรา burn ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นจังหวะที่เรา burn ไอตอนขาขึ้นเนี่ย พอเวลาที่เรา burn ไอตัว จี พี ยู อ่ะมันทำงานร้อนแล้วไปเจอกับน้ำเย็นของตัวปั๊มน้ำอ่ะ มันจะทำให้เกิดความแตกต่างของอุณหภูมิจะทำให้ขึ้นสองจังหวะได้นะครับผม burn ห้านาทีเลยนะครับผม คุยเยอะแล้วอุณหภูมิสามสิบหกองศานะครับผมอาจจะขึ้นสองจังหวะได้นะครับผมต้องรอให้อุณหภูมิเขานิ่งๆเมื่อกี้ไปสามสิบหกแล้วมาสามสิบห้า นี่ เห็นไหม แล้วมาดูอุณหภูมิที่คงที่ นี้ทะลุเพดานนะครับผม สตาร์ทที่สามสิบหกองศา อุณหภูมิณจุด test อยู่ที่สามสิบสององศา นี่นะครับผมทะลุเพดานผมยังไม่อยากขยับเมาส์นะครับผม เพราะว่าเราขยับเมาส์อ่ะเดี๋ยวเพราะเรา test อยู่พอเราขยับเมาส์จะทำให้เขาสงสัยนะครับผมว่าจะทำอะไรจะทำให้อุณหภูมิแฝงได้นะครับผมเพื่อนๆดูอุณหภูมินะครับผมที่ตัวเลนหลีอยู่ที่หกสิบห้าองศา แล้วก็จะนิ่งนิ่งก็คือว่าไม่ค่อยขยับ เห็นไหมครับผมจะแช่อยู่ที่หกสิบหกหรือว่าหกสิบห้านานแล้วค่อยขยับสักทีหนึ่ง อันนี้ burn ห้านาทีนะครับผมแต่อันแรกไอ้ที่ขา burn รอบแรกอ่ะ เนี่ยตรงห้านาทีเนี่ยนะครับผมขาขึ้นของเขาอ่ะขึ้นทะลุเพดานไปแล้วนะครับผม คือว่ามีการถ่ายเทที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผม และเดี๋ยวดูช่วงอุณหภูมิคงที่ว่าเขาจะเป็นกราฟเส้นตรงขนาดไหนนะครับผมถ้ายิ่งเส้นตรงเท่าไหร่ก็คือมีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีนะครับผม เนี่ยนะครับผมยังอยู่ที่หกห้าหกหกอยู่นะครับผม วัดกันที่ตรงอุณหภูมิคงที่แน่นอนที่สุด ว่ามีการถ่ายเท ที่ดีและก็มีการระบายความร้อนที่ดี เห็นไหมครับผมมีอยู่ช่วงเห็นไหม ช่วงท่อนกลางท็อปไม่มีขยักขึ้นไปเลย เนี่ยแหละครับผมคือการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีและมีการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับผม เนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับ เขาไม่มีขีดผมไม่อยากจะขยับเมาส์ไง พอขยับเมาส์แล้วอุณหภูมิมันจะอาจจะแฝงได้ ขยับขึ้นไปหกเจ็ดนิดนึงแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆยังอยู่ที่หกสิบหกอยู่นะครับผม ยิ่งแช่นานเท่าไหร่ก็คือว่ายิ่งดีนะครับผมยิ่งเขาแช่นานนิ่งๆ ก็คือจะทำให้กราฟมันเป็นเส้นตรงนะครับผมอันเนี้ยขยับไปหกสิบเจ็ดแล้วนะครับผมอันนี้ test ห้านาทีนะครับผม เขาขยับก็ไม่แปลกนะครับผมมันต้องมีมั่งอ่ะเพราะว่าน้ำมันร้อนไงแล้วเขาเป็นระบบน้ำตอนเดียว แต่ถ้าเป็นสองตอนนะครับผมรับประกันได้ว่าอุณหภูมิมันจะลงมาฝั่งนี้นะครับผมอุณหภูมิมันจะไม่ถึงหกสิบหกหรอกถ้าเป็นสองตอนอาจจะเหลือสี่สิบหรือว่าห้าสิบด้วยซ้ำไป อันนี้พอดีเขาเป็นตอนเดียวนะครับผม อันนี้ก็คือว่าเขามีอุณหภูมิที่คงที่แล้วนะครับผมอุณหภูมิคงที่ของเขาอ่ะไม่ค่อยแฝง เขาอยู่ที่หกสิบหก หกสิบเจ็ด ยิ่งนิ่งแช่นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม ถือว่ามีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีแล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมว่ากราฟของเขาจะเป็นเส้นตรง ขยับนิดก็ได้เดี๋ยวจะไม่เห็นเนี่ยช่วงเนี้ยเห็นไหมครับ กราฟเขาเป็นเส้นตรงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมรอให้เสร็จก่อนดีกว่าแค่ห้านาทีเองมันคงไม่เสียเวลาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ก็เหมือนกับที่ผมอธิบายไป ตอนต้นเนี่ยนะครับผมคือว่ายิ่งเป็นเส้นตรงเท่าไหร่ยิ่งดี ให้อุณหภูมิแช่นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมอันนี้ห้านาทีเพื่อนๆดูนะครับผม ว่ามีการถ่ายเทที่ดีแล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีอุณหภูมิของเขาจึง ต้องนิ่ง และอันเนี้ยผมใช้งานมานานแล้วนะครับผมตกเดือนฝ่าแล้ว เพราะผมมั่นใจว่าไอการที่เราไม่ต้องไปปิด เอ่อตัวภาคจ่ายไฟเนี่ยนะครับผมของเก่าของเขาจะเป็น heatsink ที่เอาไปกดทับกับตัว เพื่อที่จะไประบายตัวพวกภาคจ่ายไฟอ่ะ เขาต้องใช้ตัวแผ่นไอ thermal pad เพื่อช่วยถ่ายเทอุณหภูมิของพวกตัว C พวกตัว เอ่อพวกตัว C พวกภาคจ่ายไฟนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้มันไหม้นะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าถ้าเราเปิดโล่งแบบนี้เราไม่มีอะไรไปกดทับมันน่ะ มันจะไม่ไหม้ เพราะว่ามันมีการถ่ายเทพอเวลาที่ตัวของเขาร้อนใช่ไหมครับผมเขาก็จะระบายออกไปเลย เขาจะระบายออกไปเลยเพราะว่ามันตัวของเขาไม่มีอะไรที่ไปกดทับตัวเขาจะไม่เกิดความร้อนสะสม ความร้อนสะสมนะครับผมที่จะทำให้ตัวพวกภาคจ่ายไฟไหม้ เนี่ยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมมาดู ดูนะครับผมเห็นไหมว่ากราฟของเขาอ่ะออกเป็นเส้นตรงเป็นช่วงๆไม่ค่อยมีขยัก ไม่ค่อยขยับขึ้นและตรงเนี้ยเห็นไหมครับผม อุณหภูมิขาขึ้นที่แรกอ่ะ จากสามสิบหกขึ้นไปถึงหกสิบ หกสิบเจ็ด แน่เห็นไหม สามสิบหก สองวินะ หนึ่งศูนย์ เอ้ยสามสิบห้าโดยซ้ำไปสามสิบห้านะครับผม จากสามสิบห้า หนึ่งสอง สองวิขึ้นไปที่หกสิบเจ็ด หนึ่งสี่เห็นไหมสองวิ สามสิบห้า หกเจ็ด สามสิบห้าลบหกเจ็ด เท่ากับสามสิบสององศา ขึ้นไปทีเดียวเลยสามสิบสององศา คือทะลุเพดาน และเขาก็ลงมาที่อุณหภูมิคงที่ จากหกเจ็ดมาที่ เอ่อเดี๋ยวก่อนทะลุเพดานไปที่หกเจ็ดเนี่ย หกเจ็ดลงมาที่หกสิบสี่ หกเจ็ดลงมาที่หกสิบสี่ หกเจ็ด หกสี่ ลงมาสามองศา ทะลุเพดานก็คือว่าทะลุจากอุณหภูมิที่เขาคงที่คือทะลุเพดานยิ่งทะลุเพดานสูงเข้าไปเท่าไหร่แล้วกลับลงมาที่อุณหภูมิที่คงที่ อย่างหกสิบห้าแบบเนี้ยหกสิบห้า หกสิบสี่แบบเนี้ย ยิ่งแสดงว่าระบบของคุณมีการถ่ายเทและการระบายความร้อนที่สุดยอดที่สุดเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าทะลุเพดานยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่และกลับลงมาที่อุณหภูมิที่คงที่ ยิ่งเป็นสุดยอดของสุดยอดเลยนะครับผม และอุณหภูมิขาดกันตรงที่อุณหภูมิคงที่ ยิ่งอุณหภูมิคงที่นิ่งเท่าไหร่ และกราฟไม่แฝงไปเอ่อยิ่งอุณหภูมินิ่งเท่าไหร่ กราฟจะเป็นเส้นตรงเท่านั้น แสดงถึง มีการถ่ายเทแล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับผมและดูอุณหภูมิขาลงนะครับผมเห็นไหมเขาจะลงมาในทีเดียว เนี่ยแหละครับผมคือมีการถ่ายเทที่ดีและก็มีการระบายความร้อนที่ดีนะครับผม เขาต้องลงมาในทีเดียว และเพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะต้องไม่มีสองขยัก อยู่ข้างบน คือว่าพอสิ้นสุดการเบิร์นเมื่อไหร่เขาลงพรวดลงมาเลย แต่จะอยู่กี่องศาช่างมันเราไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวของ หม้อน้ำตัวหม้อน้ำตอนเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าเขามีลงมาน้อยอ่ะ แต่ขอให้ลงมาในทีเดียวนะ ต้องขอให้ลงมาในทีเดียวพอหยุดเบิร์นปั๊บล่วงปุ๊บ แบบเนี้ยแต่จะกี่องศาก็ช่าง เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวหม้อน้ำเพราะว่าน้ำมันยังร้อนอยู่จะทำให้อุณหภูมิมันลงมาน้อย แต่ถ้าน้ำในตัวหม้อน้ำมันเย็นมากเท่าไหร่มันจะทำให้อุณหภูมิตรงเนี้ยลงมาเยอะนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับขาขึ้นเพราะขาขึ้นน่ะหัวบล็อกอ่ะมันร้อน พอไปเจอน้ำเย็นน่ะมันก็เลยพรวดขึ้นไปเลย นะครับผมมันก็เลยพรวดขึ้นไปแบบนี้ แต่ยิ่งทะลุเพดานเนี่ยมันยิ่งดี แต่ถ้าเราไปพอเรา burn ครั้งแรกถ้าเกิดไปเห็นสองจังหวะนะครับผม ยังขึ้นสองขยักแบบนี้ ยังขึ้นสองขยักแบบนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ยังมาขึ้นสองขยักแบบเนี้ยมันชี้ขาดไม่ได้แต่อันนี้ยังทะลุเพดานอยู่ คือว่ายังดีอยู่แต่เหตุที่มันขึ้นสองขยักอ่ะมันอาจจะเกี่ยวกับโปรแกรมตัวอื่นมันทำงาน ทำให้ อุณหภูมิมันอาจจะแฝง และสิ่งที่สำคัญที่ผมสังเกตคือความแตกต่างของอุณหภูมิ ระหว่างน้ำร้อนและน้ำ ระหว่างตัวน้ำที่มันยังเย็นอยู่และก็ตัวหัวบล็อกที่มันร้อน และก็ประกอบไปด้วยอุณหภูมิตอนที่จังหวะที่เรา burn ขึ้นไปอ่ะอุณหภูมิของเขายังไม่นิ่ง มันจะทำให้เกิดสองจังหวะได้ แต่อันเนี้ยของเขาขึ้นมาทีแรกแล้วก็ไปอีกทีนึงก็คือทะลุเพดานอยู่นะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ไม่ดีอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะเว้าเว้าเหมือนในทีแรกที่ผมให้ดูนะครับผม ในคลิปเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่ ผมดันในนั่นไปอีกแล้ว ในนี้มีเปล่าก็ไม่รู้ ในนี้มีไหมเนี่ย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 อันนี้เนี่ยนี้ก็ได้ เนี่ย อันนี้ยังไม่ค่อย work เห็นไหมมันจะค่อยๆ slope ขึ้นไป คือว่ามีการถ่ายเทที่ดีแต่อาจจะเกิดจากหัวบล็อกอ่ะมันอาจจะหลวมหน่อยๆ หัวบล็อกอ่ะแน่นไม่สนิทดีตรงเนี้ยมันจะโค้ง มันจะต่างกันตรงนี้ ดู มันจะต่าง เห็นไหมช่วงขาขึ้นเห็นไหม มันจะไม่โค้ง มันจะต่างกันตรงนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การถ่ายเทอุณหภูมิแล้วก็การระบายความร้อนที่ดีเราเอาตรงอุณหภูมิคงที่ ยิ่งคงที่เท่าไหร่ ชี้วัดกันตรงนั้นเลยนะครับผม ช่วงของอุณหภูมิที่คงที่ ยิ่งอุณหภูมิคงที่นิ่งเท่าไหร่ จะทำให้กราฟอ่ะ มันเป็นเส้นตรงเท่านั้น และอุณหภูมิของเขานิ่งยิ่งนิ่งเท่าไหร่ก็คือว่ามีการถ่ายเทอุณหภูมิที่ดีและมีการระบายความร้อนที่ดีนะครับผมส่วนที่ว่าเขาจะนิ่งที่กี่องศาอย่างสมมุติว่าอันนี้ของเขานิ่งที่ นิ่งที่หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ดองศาใช่ไหมครับผม มันจะขึ้นอยู่กับการระบายความร้อนของตัวหม้อน้ำถ้าเป็นระบบหม้อน้ำตอนเดียวอุณหภูมิที่คงที่ของเขาย่อมสูงกว่าระบบหม้อน้ำสองตอน แต่ถ้าเป็นสองตอนอ่ะอุณหภูมิของเขา ผมว่าไม่ถึงหกสิบหกองศา แต่อันเนี้ยของการ์ดจอผมใช้ระบบน้ำตอนเดียวอุณหภูมิของเขาคงที่อยู่ที่หกสิบหกองศา ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ตอนที่ทดสอบกับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค ว่าผมจะเอา เจ้า ไอ เจ็ด ที่เขาว่าร้อนนักร้อนหนาลงได้หรือไม่เอาไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม มาครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวจะทดสอบกับเกม Forza นะครับผมอันนี้ที่ได้ติดตั้งระบบน้ำแบบปิดหนึ่งตอนเข้าไปกับตัวการ์ดจอนะครับผม เนี่ยนะครับผม ได้ลองทดสอบให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวทีนี้จะทดสอบกับเกม Forza แล้วจะเอาไปเปรียบเทียบกับ ของเก่าก่อนที่จะติด ก่อนที่จะดัดแปลงตัวการ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Aorus Master เนี่ยนะครับผมของเก่าของเขาจะเป็นพัดลมอุณหภูมิของเก่าตอนที่เล่นเกม Forza นะครับผมอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบสอง องศาเดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับผมที่ได้ดัดแปลงเนี่ย ดูว่าเล่นเกม Forza แล้วอุณหภูมิเขาจะขึ้นที่เท่าไหร่นะครับผม
You have arrived at your destination. You have arrived at your destination.
You have arrived at your destination.
You have arrived at your destination.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
You have arrived at your destination.
ต้องขอปิด โอ บี เอส ก่อนนะครับผม สู้มันไม่ไหว ถ้าเปิด โอ บี เอส ด้วย เพราะว่ามันเป็นแค่ ไอ สาม เองนะครับผม เดี๋ยวจะจัดสักหน่อย แค่นี้ก่อนนะครับผม